มีหลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่าบนแผ่นดินจังหวัดพังงาเคยมีการตั้งถิ่นฐานของผู้คนมาตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ จนมีการกล่าวขานกันว่าจังหวัดพังงามีท้องทะเลอันเป็นมรดกมีวิถีชีวิตของชาวน้ำที่แสนเรียบง่ายเป็นมนต์เสน่ห์ที่ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน ในอดีตคนต่างชาติต่างภาษารู้จักแผ่นดินพังงาในนามของเมืองตะโกลา ในฐานะของเมืองท่าขนถ่ายสินค้าด้านฝั่งอันดามัน จวบจนในประวัติศาสตร์ยุคหลังก็ยังปรากฏชื่อว่าเป็นแหล่งแร่สำคัญที่นำรายได้มาสู่บ้านเมืองจนกล่าวได้ว่าเมืองพังงามีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของชาติมาตั้งแต่อดีตตราบจนปัจจุบัน
รู้จักความเป็นมาของจังหวัดพังงากันแล้วนะคะ ในตอนนี้ค่ะขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ เตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ในวันพรุ่งนี้ค่ะขอเชิญพบกับกิจกรรมของจังหวัดเพชรบุรีในเวลาเดียวกันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ